แอมไซยาไนด์ รู้ดีว่าตำรวจไทยจะไม่สอบสวนชันสูตรพลิกศพให้พบเหตุการตายที่แท้จริง โดยพันตำรวจเอกวิรุตม์ ศิริสวัสดิบุตร
คดีที่อยู่ในความสนใจของคนไทยรวมทั้งชาวโลกขณะนี้ก็คือ กรณีการกล่าวหาจับกุมนางสรารัตน์ รังสิวุฒาภรณ์ หรือ แอมไซยาไนด์ ข้อหาฆ่าผู้อื่นที่รู้จักสนิทสนมทั้งหญิงชายทั่วไทยอย่างต่อเนื่องมาหลายปี รวมถึง 14 ศพ
ปัญหาที่ควรตั้งคำถามก็คือมันเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นได้อย่างไร เพราะหากระบบงานสอบสวนของตำรวจแห่งชาติมีประสิทธิภาพตามที่ตำรวจผู้ใหญ่ชอบคุยโม้กันไว้ ความตายแต่ละรายของวัยหนุ่มสาวไม่ได้แก่ชราหรือป่วยตายในโรงพยาบาลภายใต้การรักษาของแพทย์ เหตุใดจึงไม่มีพนักงานสอบสวนและหัวหน้าพนักงานสอบสวนสถานีหรือจังหวัดใดใน 14 สถานีทั่วไทย สงสัยกันบ้างเลยหรือว่าน่าจะเป็นการตายผิดธรรมชาติอย่างหนึ่งอย่างใดตามที่ปวิอาญามาตรา 148 บัญญัติไว้ และเมื่อไม่ปรากฏแน่ชัดว่าเป็นการฆ่าตัวตาย ถูกผู้อื่นทำให้ตาย ถูกสัตว์ทำให้ตาย หรือตายโดยอุบัติเหตุ แต่เป็นการตายผิดธรรมชาติที่ยังมิปรากฏเหตุ คือไม่รู้ชัดว่าตายเพราะอะไร ก็มีหน้าที่ในการชันสูตรพลิกศพร่วมกับแพทย์นิติเวชเพื่อให้พบเหตุของการตาย หากแพทย์พลิกศพไปมาตรวจหาบาดแผลร่องรอยทั่วร่างกายแล้วยังไม่สามารถสรุปเหตุการตายที่แน่ชัดได้ พนักงานสอบสวนก็มีอำนาจสั่งให้แพทย์ผ่าศพและแยกธาตุวินิจฉัยตามที่มาตรา 151 บัญญัติไว้ได้นำรายงานไปประกอบความเห็นที่ตนต้องทำเป็นหนังสือแสดงเหตุและพฤติการที่ตายว่าผู้ตายคือใครตายที่ไหนและเมื่อใด ถ้าตายโดยคนทำร้ายก็ให้กล่าวว่าใครหรือสงสัยว่าใครเป็นผู้กระทำผิดเท่าที่จะทราบได้ บัญญัติไว้ในมาตรา 154 ปัญหาในคดีแอมคือความตายของบุคคลแต่ละรายตั้งแต่ 1 ถึง 14 ได้มีการสอบสวนชันสูตรพลิกศพอย่างครบถ้วนตามกฎหมายหรือไม่ ถ้าใครบอกว่าได้ทำสำนวนชันสูตรพลิกศพไว้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย นั่นย่อมหมายถึงต้องสรุปรายงานว่าไม่ได้เกิดจากการกระทำความผิดอาญาแต่อย่างใด จึงไม่ได้เริ่มสอบสวนเป็นคดีฆ่าหรือว่าประมาททำให้ตาย สืบสวนหาตัวผู้กระทำผิดคนใด และได้ส่งสำนวนชันสูตรพลิกศพนั้นให้ข้าหลวงประจำจังหวัด คือผู้ว่าราชการจังหวัดในปัจจุบันไปแล้วตามมาตรา 156 แต่ถ้าไม่ได้มีการชันสูตรพลิกศพไว้โดยอ้างว่าญาติไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ภรรยาสามีหรือพี่น้องคนใดไม่สงสัยว่าเป็นการตายผิดธรรมชาติ รวมทั้งพนักงานสอบสวนและหัวหน้าพนักงานสอบสวนไม่ว่าชั้นยศใดท้องที่สถานีหรือจังหวัดใดก็ไม่มีใครสงสัยเหตุการณ์ตายทั้ง 14 รายแต่อย่างใด ทุกคนเห็นว่าการตายด้วยอาการหัวใจวายหรือเลือดไม่ไหลเวียนของคนหนุ่มสาวเหล่านี้เป็นการตายตามธรรมชาติอย่างแน่นอน แพทย์ออกหนังสือรับรองการตายให้ญาตินำไปแจ้งฝ่ายปกครองทราบและนำศพไปเผาหรือฝังประกอบพิธีกรรมทางศาสนาของแต่ละคนไปเรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นเวลานี้มีการสอบสวนแจ้งข้อหาเพิ่มแก่แอมว่าได้กระทำความผิดทางอาญาข้อหาฆ่าในรายที่ผ่านมาอีกกว่า 10 ศพนั้นใช้พยานหลักฐานอะไร เป็นการปฏิบัติที่ขัดแย้งต่อรายงานการชันสูตรพลิกศพที่สรุปว่าไม่พบการกระทำผิดอาญาใดหรือไม่ และที่สำคัญการสอบสวนจะนำไปสู่การส่งสำนวนให้อัยการสั่งฟ้องคดีต่อศาลเพื่อพิสูจน์การกระทำผิดให้ลงโทษตามกฎหมายได้จริงหรือ เนื่องจากปวิอาญามาตรา 158 บัญญัติไว้ว่าให้ทำการสอบสวนรวมทั้งชันสูตรพลิกศพในกรณีที่ความตายเป็นผลแห่งการกระทำผิดอาญาถ้าการชันสูตรพลิกศพยังไม่เสร็จห้ามมิให้ฟ้องผู้ต้องหายังศาลอัยการไทยจะสามารถฟ้องคดีโดยที่การชันสูตรพลิกศพไม่เสร็จสิ้นหรือแม้แต่ไม่มีการสอบสวนชันสูตรพลิกศพในกรณีที่เป็นการตายผิดธรรมชาติตามกฎหมายได้ด้วยหรือสืบจากข่าวรายงาน